สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปลิวในเช่นเคยนะครับก็วันนี้เป็นคลิปที่ปลิวออกสถานที่เนาะเพราะปลิวไม่เคยถ่ายคลิปหรือ ถ่าย Vloge ที่ไหนก็ออกสถานที่วันนี้ ปลิว จะพาไปถนนเลียบชายหาดเนาะก็ที่ปลิวเคยที่ปลิวบอกไปคลิปที่แล้วว่าปลิวจะพาไป ถนนเลียบชายหาดก็วันนี้เป็นวันที่ปลิวจะพาไปซึ่งจากเดินจากหอไปก็ จากที่ปลิวพักอยู่ประมาณสี่กิโลกว่าๆเดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปเพราะว่าเราจะประหยัดงบในการเดิน จาก ที่หอไปสี่กิโลกว่าๆก็ มัน ก็เดินพอสมควรเนาะแต่มันก็ไม่ได้เดินมากเพราะว่าวันนี้เราจะไป นั่งเล่นที่ริมชายหาดกัน วันนี้ก็คือแบบถ่ายเดี่ยวมากเลยนะเพราะว่าปกติแล้วว่าจะมีคนถ่ายให้แต่อันนี้ก็คือ ถ่ายรีวิวไม้กันสั่นไปด้วยที่ปลิวได้รีวิวไปเมื่อคลิปไปแล้วก็จะเป็นของสีอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินจากที่นี่กัน ก็เดี๋ยวปิวจะให้ดูสภาพ ในการเดินแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินได้ไกลขนาดไหน ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ให้กับปิวนะครับก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ไปเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนะแล้วก็ระหว่างทางเนี้ยปิวก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศริมถนนแล้วก็ริมข้างทางเนาะ แต่วันนี้อาจจะไม่มีงบในการกินเนาะเพราะว่า เราต้องประหยัดงบตอนแรกเนี่ยสามารถขึ้นรถสองแถวไปได้นะแต่ตอนนี้ปิวขอประหยัดงบไปแล้วกัน ก็ช่วงนี้ปิวทำงานอยู่ที่ชลบุรีได้ประมาณ จะสามเดือนแล้วล่ะเพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครบสามเดือนปิวทำงานอยู่ที่ชลบุรีแต่ว่าปิวก็ ก็ตอนนี้มันอยู่ในช่วงการทดลองงานแล้วก็อีกประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ถ้าพ้นครบวัน ถ้าครบประมาณสามเดือนก็จะเป็นบรรจุเป็นพนักงานก็ ที่ปิวมาทำงานที่พัทยาก็ไม่ค่อยได้ตั้งใจที่จะมาทำหรอกแต่ว่า พอดีคุยกับเพื่อนไว้ว่าจะมาทำก็เลย ได้ โอกาส มาทำที่พัทยาก็เลย คุยกับแม่ไว้ว่า จะขอทำงานก่อนแล้วก็ถ้ามันไม่ก็ไม่ดีหรือว่าดียังไงก็อาจจะทำไปเรื่อยๆตอนแรกเนี่ย ที่คิดไว้อะตอนแรกกะว่าจะมาเที่ยวทะเลกับเพื่อนใช่ชายหาด แต่ว่าพอดีทำงานคนละที่กับเพื่อนก็เลยได้มา เดินคนเดียวก็ตอนนี้คือเขินมากเนาะก็ บิวเคยบอกไปแล้วว่าบิวอยากเดินคนเดียว แล้วก็ Vloge คนเดียวแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นถนนบิววันนี้บิวจะประหยัดงบก็คือเดินไป แต่ก็ไกลอยู่นะประมาณสี่กิโล ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบิวจะเดินถึงไหม ก็เดี๋ยวบิวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้าแล้วกัน ตอนแรกปิวคิดว่าจะเปิดโทรศัพท์เครื่องนี้ดู จี พี เอส แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้เปิดเพราะว่ากลัวแบตเตอรี่หมด ก็เลยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ ถ่ายเอาเพราะว่าตอนนี้กำลังรอกล้องอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะมาเพราะตอนนี้ติดกล้องอีกตัวที่ปิวใช้ถ่ายอยู่ตัวตัวนั้นน่ะ ได้ให้พี่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็กะว่าจะซื้อใหม่ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นของเอ่อฟูจิ ตอนนี้ได้ดูไปก็จะเป็นฟูจิ เอ็ก เอ เอ็ก เอ็ก ที ร้อย ซึ่งตัวนั้นก็ราคาแรงอยู่นะ ก็อาจจะผ่อนไปใช้ไปแต่ว่าไม่ได้ซื้อสดหรอกเพราะว่าซื้อสดก็ไม่ได้มีงบประมาณอะไรขนาดนั้น ก็เจ้าตัวนั้นที่ปิวเคยใช้ไปก็ ราคาที่ปิวเคยซื้อไปก็เอาเรื่องอยู่นะประมาณ เกือบหมื่นนะประมาณแปดเก้าพันแต่ตัวนี้ก็คือหมื่น ดูดูไปประมาณหมื่นห้า ตอนแรกว่าจะซื้อเจ้าตัวไอ้ฟูจิ เอ็ก ที สองร้อยแต่ฟูจิ เอ็ก ที สองร้อยมันราคาอยู่ที่สองหมื่นกว่า ก็เลยเลือกตัวราคาเบาไปก่อน ก็คือไหนมาเนี่ยขนาด ยังไม่ถึงโลเลยมั้งอยู่ข้างด้านหลังนะ เดินมาจากหอคือตอนนี้คนมองเต็มเลย แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจหรอกเพราะว่า เหมือนเรา ไม่รู้ดูปิวดูปิวแต่งตัว เขาหาว่าปิวเป็นนักนักท่องเที่ยวซะมั้งก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนเด็กอาจจะเยอะนิดนึงไม่รู้จะเขินหรือเปล่าอยู่อะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า มีเด็กจะมองไหม ก็ตรงนี้ที่ปิวเดินอยู่ก็จะเป็นแถวพัทยานาเกลือ ซึ่งปิวเคยมาฝึกอยู่แถวเนี้ยได้ประมาณสามเดือนแล้วทีนี้ก็ เอ่อ ได้ได้ฝึกใหม่ไม่ได้ฝึกใหม่หรอกคือฝึกเสร็จแล้วก็เลย กลับมาทำงานเพิ่มเติม เลือกเลือกตอนไหนที่จะมาเที่ยวเนาะก็เลือกมาตอนเย็นๆคนกำลังติดเขากำลัง เดินทางแล้วก็กลับบ้าน แต่ที่จะเลือกมาตอนเช้าๆเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งก็เดี๋ยวจะมาอีกรอบที่สอง รอบที่สองก็จะมาประมาณ สักเก้าโมงสิบโมง แต่ตอนนี้คือมาตอนเย็นเลยประมาณ น่าจะประมาณสี่โมงนะมั้ง ถ้าพี่จำไม่ผิดเพราะเมื่อกี้พี่ว่านะมันสามโมงครึ่ง ตอนนี้เด็กเริ่มมองกันเต็มเลย ไม่รู้ว่าใคร ก็ไม่เคยมา vlog กันมาเพิ่งมา vlog ครั้งแรกหรือว่าขากลับจะลองหาของกินดีปะ เผื่อจะเจอ จะเจอของที่อร่อยอร่อย ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยรู้สึกเหนื่อย แล้วตอนมาเดินตอนนี้ด้วยนะตอนที่เด็กนักเรียนกำลังเลิกงาน ขึ้นขึ้นรถอยู่แต่ว่าเราต้องประหยัดงบ เพราะว่าวันนี้เรามันจะไม่ได้ใช้งบเราจะใช้งบตอนขากลับหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเหนื่อย ตอนนี้คือพยายามเดินให้มันได้ไกลที่สุดแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้มันสี่โมงสิบเอ็ดละ เดินมาเป็นนาทียังไม่ถึงไหนเลย ไม่รู้มันจะถึงกี่โมง ก็เดี๋ยวไปจะไปนั่งสัก หนึ่งชั่วโมง ไม่แน่อาจจะไม่นั่งหนึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงต้องดูก่อนว่า ตรงนั้นอ่ะจะมีคนเยอะหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเด็กเลิกงานแล้วก็เลิกเรียนแล้วก็ คนกำลังเลิกงานกลับบ้าน วันนี้มีรถนะแต่ว่าไม่กล้าขับเพราะว่ามีรถของพี่อยู่พอดีมีพี่ที่ทำงานอ่ะเขาฝากรถไว้พอดีเขากลับต่างจังหวัด แล้วคือหมวกกันน็อกไม่มีไงมันก็เรื่องปลอดภัยความปลอดภัยของเราด้วยเนาะ ก็เลย ก็เลยถือว่าไม่เอา รถออกไปขับแล้วกันเพราะว่าไม่มีหมวกกันน็อกแล้วก็ตอนของตอนเนี้ยมันที่พัทยาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วตอนนี้เขากำลังเปิด เปิดประเทศกันแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเยอะแล้วก็คนมากำลังเยอะเนี่ยเห็นไหม รถผ่านไปผ่านมามันเยอะไงก็เลยไม่อยากขับ คือคิวกลัวด้วยแหละเพราะ แต่ดูงานมีใบขับขี่ไงแต่ว่า ความปลอดภัยในการขับเพราะว่า เราไม่มีหมวกกันน็อกด้วย อย่างก็กลัวตำรวจอะไร กลัวโดนปรับเพราะเราไม่มีหมวกหมวกกันน็อกสวมใส่ แล้วรถกำลังเยอะด้วยหรือเขาข้างอ่ะ คือของคงของกินกำลังเยอะเลยนะตอนนี้ ก็ตอนแรกอะบิวจะตอนแรกอะว่าจะทำวันที่วันพุธ ก็วันพุธวันพุธเนี้ยบิวหยุดงานแต่ว่า ไปไปมามาไหนไหนก็หยุดไปไหนก็เลิก นี่ละขอลาแล้วก็เลยทำแม่งเลยเราจะมาดูกันว่าจะถึงกี่โมง แต่ตอนเนี้ย มีคนมองกันเยอะมากเลยนะ ก็ที่บิวขับไปแล้วบิวไม่เคย ถ่ายคลิปหรือถ่ายแบบเดินไปไปที่ไหนเลยนะ ตอนนี้ถ้าคุณคนขับรถผ่านไปผ่านมาก็คือ มองปลิวเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวดิมาถึงนี่ละ ดูดิอีกยาวไกลเลยเนี่ย เพิ่งมาถึงตรงนี้เองตรงแถวโพธิสาร ก็ยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงนะแต่ก็ไม่ได้ไกลมากหรอก ดูดิถึงแค่นี้เอง ก็ ก็กล้ามากเลยนะปลิวเนี่ยกล้าเดินมาคนเดียวแล้วก็กล้าแบบถ่าย vlog เลยนะก็ปลิวก็เขินเหมือนกันนะก็ไม่เคยไปแบบ vlog เดินถ่ายที่ไหนอะ พูดหลายรอบมาเลยว่าเขินก็มันเขินจริงๆอะ สี่โมงสิบเจ็ด ไม่เห็นแน่เลย รู้สึก เห็นยังไงเดีย สี่โมงสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วน่าจะถึงประมาณ เกือบเกือบห้าโมง แต่เมื่อกี้คือเดินผ่านผู้คนมาคือเขินมากเลยอะเพราะปลิวไม่เคยแบบ vlog ที่ไหนก็คือปกติเห็นไหมปลิวเป็นคนที่เขินกล้องแล้วก็เขินคนมากเวลาถ้าไม่ได้เขินกล้องหรอก แต่ถ้าถ่ายอ่ะก็คือถ่ายได้แต่ว่าเวลาเขินนะ มันจะเขินคนตอนเวลาถ่าย แต่ถ้าถ่ายแบบกับเพื่อนเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่แต่ว่า เคยมาแบบมาถ่ายเงี้ยมันก็เขินนิดนึง ใจพุ่งมากเลยนะเนี่ยมาเดินถ่าย vlog อยู่คนเดียวดูดิ ตอนแรกกะว่าจะนี่ดูดิ ฟ้ามันก็มืดนะตอนแรกกะว่าจะไม่ทำ แต่เห็นแบบนี้ก็เลยทำดีกว่า วันลมฝนมากเลยเนี่ยก็คือถ้าฝนมาคือเปียกเลยนะ เสื้อแขนยงแขนยาวก็ไม่ได้เอามาด้วย คลิปนี้คือลุยมากเลยก็เห็นตอนแรก ตอนแรกกะว่าฝนกลัวตอนแรกกะว่านึกว่าฝนจะไม่ตกเพราะว่า เห็นวันนี้แดดมันแรงพอ เลิกงานบ่ายสองครึ่ง ดูฝนดิ มืดมามากแล้วก็ตอนนี้ลมก็คือแรงเห็นไหมได้ยินเสียงลมเนี่ย อีกไม่กี่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีกล้องเป็นของตัวเองละ เดี๋ยวปลิวจะจะเอากล้องมาใช้ละ ก็ตอนแรกอะกะว่าไม่เอาเอาเอาพูดถึงคลิปนี้แล้วกัน ตอนแรกอะปิวกะว่าคลิปนี้จะไม่ทำ แต่ว่าพอไปไปมาเอ๊ะเราก็ อยากทำอะไรให้มันแปลกแหวกแนวบ้างที่ถ่ายอยู่ในห้องอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจ ทำแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะที่ตอนแรกที่จะมาถ่ายที่ว่าจะมา Vloge เดินอะไรแบบนี้ ตอนแรกกะว่าจะทำวันพุธ เดินประมาณสักแปดเก้าโมงเดินจากหอมาอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ไงอยู่ดีเมื่อกี้อาบน้ำแล้วก็แต่งตัว เลือกเสื้อผ้าแล้วก็มาเลยเนี่ย ดูชุดดิ ให้ดู เนี่ยดูดิ ดูชุดดิ อยู่ดีก็มาเฉยเลยก็เลย อ่ะไหนๆก็ ไม่เขินก็เอาความกล้าที่เหลือเอา เดิน Vloge คนเดียวแม่งเลยก็เลยทำ จนถึงได้ขนาดนี้ไง แต่ปิวก็ <laughs> เราจะมา เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงเนี่ย เลยกันนะ อีกยาวไกลถึงแค่นี้ ก็ตอนนี้ใครที่ติดตามปิวใน Facebook อยู่ก็ ตอนนี้ปิวมีแผนที่ทำเพลงประมาณสามเพลง แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้องที่นิกให้ปิวอะ ยังตอนนี้เขาน้องเขากลับเออมาที่กลับบ้านเขาคือเขากลับแต่เขาเรียนอยู่ที่มอนอ แล้วปิวก็เลยส่งเอ่อเพลงส่งที่ปิวร้องไปให้แล้ว คืออยู่เพลงหนึ่งแต่ว่าอีกเพลงหนึ่งก็ส่งให้แล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าเสียงมันจะได้หรือเปล่า เราต้องมารอลุ้นกันว่าเสียงที่สองเพลงที่สองที่ส่งไปอ่ะ แต่เสียงแรกนะไม่รู้ว่า จะผ่าน จะผ่านให้ว่าจะผ่านน้องไปได้หรือเปล่าว่า ลองเพาะหรือไม่เพาะหรือว่ามันมีเสียงกันหรือเปล่าแต่ว่าเพลงแรกที่ปิวร้องไปอ่ะเกือบ เกือบเกือบเกือบสิบเสียงแล้วที่ปิวร้องไปอ่ะ เพลงแรกเรามาดูกันว่าจะได้ลงเมื่อไหร่แล้วก็จะได้ถ่าย เอ็ม วี เมื่อไหร่ ที่ที่ปิวจะไปเนี่ยที่ถนนเลียบชายหาดเนี่ย ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ปิวจะเอาไว้ถ่าย ในเอ เพลงแรก แล้วก็เพลงที่สองนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ไปถ่ายที่ไหน เดี๋ยวต้องดูดูตารางงานก่อนว่า เออมีงานมีงานเยอะไหม ดูดิ คือใครผ่านไปผ่านมาก็มีแต่คนมอง แต่ว่าเขาก็คงคิดว่า เป็นพวกนักท่องเที่ยวละมั้งแต่ปิวแต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวมากเลยนะ ดูดิตอนนี้ก็คือ สี่โมงกว่าคือปลิวถ่ายย้อนแสงเนาะ แสงมันก็เลยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือว่าตอนกลับเราจะทำ ของกินดี ลองไหม ดูดิข้างหน้า ข้างหน้าก็มีของกินนะ เนี่ยร้านเนี้ย แถวนี้ก็มีของกินเยอะนะแล้วก็แถว แถวตรงว่า แถวนั้นก็มีของกินเยอะหมดเลยแถวหอปิวอะ ทุเรียน ทุกคนเราเดินมา ใกล้จะถึงแล้วนะโดดเงียบชายหาดมัน เป็นโคตรภูมิใจอะเดินมานะตั้งแต่หอเดินมาจนจะถึงคุยมาจนจะถึง เอ่อถนนเลียบชายหาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เสียดายเนาะวันนี้ฟ้าครึ้มนิดนึงมันก็เลยไม่มีแดดไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าจะเห็นน้ำทะเลแล้วก็เห็นท้องฟ้า วันนี้น่าก็น่าจะไม่สวยเท่าไหร่แต่วันนั้นที่เคยมากับเพื่อนเพื่อนเคยเพื่อนเคยพามา คือวันนั้นคือสวยมาก แต่วันนี้น่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าได้กล้องมาเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ vlog กันอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำ vlog เกี่ยวกับการอาหารการกินดีกว่า น้ำหนักขึ้นไปแล้วมั้งฟิวอะ เดินไปเรื่อยๆแต่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ อีกไม่ ประมาณหนึ่งกิโล ไม่ใช่หนึ่งกิโลประมาณ ครึ่งกิโลอะ ไอ้ วงเวียนปาโลมา นี่ก็จะเป็น Terminal แล้วก็จะเป็น Terminal Twenty One ที่ฟิวเคยมาซื้อของแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อ ไอ้วงเวียนปาโลมา ทุกคนเราก็มาถึงแล้วถนนที่เลียบชายหาดอยู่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 ด้านหลังอยู่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ทรายทะเลนี่เรามาถึงแล้ว แถวเนี้ยปิวเคยมากับเพื่อนทีนึงแล้วก็เคยมานั่งแบบ เที่ยวแถวริมทะเลแล้วก็จะมีพวกเรือประมง เรือขนทรายอะไรเงี้ยเต็มเลยดูดิ ดูดิ คือตอนนี้สวยมากนะเดี๋ยวเรา จะมาถ่ายสามร้อยหกสิบองศาให้ได้ชมกัน คือตอนนี้เสียดายนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีแดด ถ้ามีแดดหรือว่า หรือว่ามีพระอาทิตย์ตกดินนะก็คือสวยมาก แต่ตอนนี้ก็ต้องทำใจเพราะว่า ฝนก็คือกลัวก็กลัวก็กลัวฝนตกถ้าฝนตกมานี่ก็คือเปียกกับหอเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแบบสามร้อยหกสิบองศาให้ได้ชมกันนะครับ ก็ตอนนี้ปิวก็มานั่ง ทะเลเดียวนะให้ดูวิวนะ ก็เนี่ยตอนนี้เป็นช่วงเย็นก็ตอนนี้ปิวมาถึงสักพักแล้วแล้วก็ปิวได้ถ่ายวิดีโอไปนิดๆหน่อยๆก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมง ถ้าสี่โมงสี่สิบเก้าก็เกือบห้าโมงแล้วล่ะ เดี๋ยวปิวอาจจะนั่งถึงประมาณสักห้าโมงแล้วก็ค่อยเดินกลับ แล้วก็ว่าจะไปหาอะไรกินแถวๆหรือว่าจะไปกินเดี๋ยวเขาต้องดูก่อนว่าเดี๋ยวงบประมาณหมดขนาดไม่ได้ใช้งบประมาณนะตอนนี้ ค่าปิวก็แค่ พกงบประมาณมานิดนิดหน่อยๆนะครับอยากกินว่าอยากแล้วก็กลับตอนกลับเพราะว่าอาจจะไม่ไหวแต่ว่าก็ต้องไหวเพราะว่าเราชอบมาอยู่ แล้วจะไปหาซื้อกินตอนขากลับ ถ้า อยู่จริงทะเลชายหาดจริง ไม่ได้โม้แล้วก็ไม่ได้ขึ้นรถมาด้วยก็ปิวถ่ายให้ดูตลอดว่าปิวอยู่ ได้เดินมาตั้งแต่จากหอจนมาถึงถนนชายเอ้ยถนนเลียบชายหาดแล้วก็มาอยู่หน้าหาด ก็เดี๋ยวปิวขอลงอัพลง story อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวปิวจะมาปิดวิดีโอนี้กัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็วันนี้เป็นคลิปแรกที่ปิวได้ออกมาถ่ายรูปในนอกสถานที่เนาะก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านี้นะครับก็จะมีอีกคลิปหรือหลายๆคลิปเลยก็เดี๋ยวปิวจะมาทำเกี่ยวกับเดินหาของกินแถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าสตรีทฟู้ดที่พัทยาเหนือพัทยาเหนือเนี่ยจะมีอะไรกินกันบ้างนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับปิวขอตัวลาไปก่อนกับน้ำทะเลหรือท้องฟ้าที่สวยจากพัทยาเหนือครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย